สวัสดีครับ ไปรถกระบะเกรด A นะครับนาวาร่าแดงดำหล่อๆจัดมาให้อีกหนึ่งคันนะครับ เข้าใหม่นะครับ เรียกว่าเข้าใหม่เลยนะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับ เป็นนาวาร่านะครับ Smart Cab เกียร์ manual 6 speed มีกล้อง option ให้ครบๆ ใครหากระบะพร้อมใช้นะครับ ตัวยกสูง Black Edition นะครับ คันนี้บอกเลยว่าราคาดีนะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาอยู่แค่ 369,000 บาทนะครับ ได้กระบะนาวาร่านะครับปี 19 สวยๆ เดิมๆ ไปใช้นะครับ ตัวนี้รถเดิมโรงงานเลย เดี๋ยวคันนี้เป้เปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นนะครับ ลูกค้าได้ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เหมือนได้รถใหม่นะครับ ป้ายแดงราคาถูกลง 60%นะครับ ออกใหม่ 7-8 แสนวันนี้เหลือแค่ 369,000นะครับ ไมล์หลักหมื่นด้วยนะครับย้ำว่าไมล์แค่ 80,000 กว่าโล ไมล์น้อย สภาพน่าใช้นะครับ และคันนี้ตรวจสภาพไปแล้ว รถเดิมสภาพดีนะครับ สมรรถนะดีนะครับ การลุยคงลุยเขาเข้าปรุงเข้าป่าสบาย ใช้ในไร่ในสวนได้สบายตอบโจทย์เลยนะครับบรรทุกก็ได้นะครับบรรทุกก็ได้ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ และดูนะครับสีสันผิวพรรณรถนะสภาพเดิมสีสดใสเลยนะครับ เป็นแดงดำนะครับ มีให้เลือก 2 คันนะครับ 369,000เนี่ยมีไมล์34,000 39,000 โลกับไมล์80,000 โลนะครับแต่ปีต่างกันอยู่แค่ 1 ปี ปี 18 และปี 19 นะครับ คันนี้ได้เป็นปี 19 ปีใหม่กว่า 1 ปีนะครับ ออปชันต่างๆ เหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันคู่แฝดเลยนะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับ โลโก้นิสสันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ ของแต่งทุกอย่างติดครบจากเดิมโรงงานนะครับ ไฟตัดหมอกต่างๆ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมซุ้มล้อตีโป่งมาให้เรียบร้อย ยางอย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางอย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ4เส้นแม็กเดิมโรงงานเป็นตัวแม็กขอบ 18 นะครับ สีดำเงาระบบล้อหน้าดิสเบรกนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวให้พร้อม smart entry ต่างๆ เรียกว่ามีปุ่มล็อกรถให้ทางคนขับและคนนั่งนะครับ มีให้ครบๆแบบนี้นะครับ มีให้ครบเลยด้านข้างตกแต่งด้วยลายกราฟิกสีเทาดำนะครับ สี two-tone เครื่อง 2.5 DDTI VGS Turbo นะครับ เหลี่ยมสันคมด้านข้างสภาพสวยชัดเจนนะครับ Black Edition แบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ติดต่อบอกไปได้เลยนะครับ 094 789 4848 นะครับ สนใจโทรจองมาหาไปได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กับอีก 300 บาท แบบฟรีดาวน์นะกรณีแบบฟรีดาวน์นะครับ ต้องอยู่เครดิตของลูกค้าด้วยนะครับ และก็สามารถจะซื้อได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้ย้ำอีกทีว่าราคานี้น่าซื้อนะครับ ซื้อได้นะครับ สนใจนาวาร่าคันนี้ติดต่อหาเพจได้เลยนะครับ มีโปรให้ด้วยนะ มีโปรให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายสภาพเดิมๆไฟเบรกไฟถอยต่างๆ ใช้งานได้ปกติ มีกล้องหลังมาให้แล้วครบๆสำหรับตัวนาวาร่านะครับ ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มเขาเลยนะ มีให้มาแล้วครบๆแบบนี้นะครับ กล้องนะครับ มีให้ กันชนท้ายติดตั้งมาให้ครบๆนะครับ ส่วนแม็กไลเนอร์เนี่ยสภาพเรียกว่าสวยเดิมเงางามเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับแม็กไลเนอร์เอี่ยมๆเลยนะครับรถไม่ค่อยใช้งานบรรทุกเท่าไหร่นะครับท้ายเดิมตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมนะครับนี่สภาพเดิมสวยนะครับ ซ้ายเดิมขวาเดิมนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมนะครับตัวใต้กระบะก็เดิมๆนะครับนี่เห็นไหม มีแต่คราบขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับนี่อันนี้มันล้างไม่ได้เนาะไม่ล้างไม่ได้มันต้องล้างแหละแต่ต้องล้างใหม่นะครับ คราบขี้ฝุ่นขี้ดินอยู่นะครับช่วงล่างใต้ท้องสภาพเดิมแหนบผ้าอยู่บนเพลาลุงลงหมากเดิมนะครับสันคมด้านข้างสภาพชัดเจนนะครับสภาพชัดเจนเลยแบบนี้นะครับ เฟรมชัสซีต่างๆนะครับสภาพใหม่ๆกิ๊บๆนะครับใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ล้อหลังดัมเบรกยางจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เขาดูด้านในนะครับ คอนโซลด้านในจะเป็นสีดำ two-tone นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีมี cruise control ให้ครบๆนะครับเกียร์ manual พร้อมจอนะครับพร้อมจอนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสี two-tone เบาะหนังลายกราฟิกสีส้ม smart cab เปิดได้แบบนี้นะครับเปิดดูได้เลยโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับเดิมเดิมรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนนะครับสี two-tone สีเท่ากันนะครับสีมันจะเป็นสีเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คสปอตนะครับโครงสร้างเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆจากโรงงานก็อยู่ครบเดิมสมบูรณ์นะครับ อันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนแบบนี้นะครับ 0947894848 นะครับรถสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับบอกเป้ได้เลยนะครับ รถสภาพสวยเดิมน่าใช้นะครับ เบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสภาพเดิมนะครับ เป็นสภาพเดิมนะครับตัวถังบอดี้โครงสร้างก็เดิมเช่นกัน นะครับ สภาพเดิมนะครับ แอร์ด้านหลังมีให้2จุดนะครับ แอร์ด้านหลังมีให้2จุดนะครับตรงนี้นะครับนาวาร่าเนี่ยข้อดีเลยนะเขาให้ออปชันมาครบมากนะครับไม่มีกั๊กเลยตั้งแต่รุ่นเนี่ยเห็นไหมครับตัว E E L ต่างๆเนี่ยเขามีออปชันในเรื่องของแอร์ด้านหลังมาให้แล้วครบเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเป้ให้ดูนิดนึงนะ ในเรื่องของพวก เรียกว่าออปชันนะครับพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction แบบ full option นะครับ push start ได้มาครบแล้วนะครับ เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับ แล้วก็ ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเรียกว่าตั้งค่าการแจ้งเตือนได้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและกรองนะครับนี่ตั้งระยะได้แบบนี้บอกเกรดน้ำมันบอกระยะการขี่หมดเลยแล้วไมล์แค่ 86,900 โลไมล์ 86,904 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะครับถือว่าได้รถไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยเลยนะครับจอมีให้ขนาด 5 นิ้วแบบนี้นะครับ FM AM CD มีครบมีเดียต่างๆต่อได้ครบหมดเลยนะครับบลูทูธก็ต่อได้นะครับมีครบหมดแบบนี้นะครับ CD ก็ใส่ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้เข้าให้ดูนะเข้าเกียร์ถอยนะครับเกียร์ R นะครับนี่กดลงปุ๊บโยกแบบนี้เข้าเกียร์ R จะมีกล้องให้แบบนี้นะครับ กล้องบอกพร้อมจอให้เลยนะครับเดินโรงงาน ครบเครื่องนะครับครบเครื่องเลยแบบนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ 369,000 เท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับผ่อนอยู่ 7,000 กับอีกประมาณ300 บาทเท่านั้นนะครับ โทรหาเป้ได้ 0947894848 นะครับออปชั่นครบๆนะครับด้านในดีไซน์สวยๆแบบนี้นะครับน่าใช้โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้จะไปดูกันในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างเป็นยังไงเราไปดูครับ แกะให้ดูเปิดให้ดูเปิดเช็คทุกจุดเลยนะครับลูกค้าจะได้เคลียร์นะครับเวลาซื้อรถกับเป้นะครับอยู่ทางไกลไม่ต้องห่วงครับว่าได้รถสวยไม่ตรงปกนะตรงปกแน่นอนนะครับคันนี้เป้ถ่ายให้ดูทุกจุดทุกอนูนะครับ ตอนนี้นะครับเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วนะครับสังเกตเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับจะมีไฟ daytime เห็นไหมครับที่ไฟหน้าจะเป็น LED สีขาวนะครับซ้ายขวาติดกันแบบนี้นะครับติดกันแบบนี้นะครับ เครื่องนะครับสะอาดสะอ้านเดินเงียบปกติเลยนะครับไม่มีข้อจุดบกพร่องใดๆนะครับทำงานได้ปกติรถปีใหม่นะครับปัญหาไม่ค่อยมีนะครับก็จะมีไปประมาณ10 กว่าปีครับจะเริ่มมีปัญหานะครับจะมีนู่นนี่ต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบนี้ไม่ค่อยมีครับรถมันใหม่อยู่นะครับ ชุด ABS นะครับรอย mark PC อยู่ครบสภาพสวยเดิมแก้มต่างๆสภาพเดิมแบบนี้นะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับซีต่างๆก็สภาพเดิมนะครับสวยซื้อได้น่าสนใจแบบนี้นะครับติดต่อบอกไปได้เลยนะครับคานงคานหน้าสภาพเดิมนะครับ เดิมเดิมสภาพเดิมนะครับซีหนึ่งเห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับซีต้องเดิมแบบนี้กดดูครับนี่มันต้องไม่นิ่มนะครับถ้านิ่มไม่ใช่เลยนะครับอันนี้คือเดิมฝาเดิมนะครับ ฉนวนความร้อนยังใหม่กริบเลยเป็นใยแก้วแบบนี้นะครับ ดีมากนะของนิสสันเขาออกแบบมาดีมากใช้เกรดวัสดุอย่างดีเลยนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับบอกไปได้เลยนะครับเบอร์ 094 789 4848 นะครับก็แกะให้ดูตัวเช็คละเอียดแล้วแบบนี้นะครับสนใจติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ 094 789 4848 นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ 094 789 4848 นะครับกระบะนะครับนาวาร่าคันนี้เป็นตัว Smart Cab เนาะยกสูง Black Edition ปีใหม่ๆไมล์ 80,000 โลไมล์ 80,000 นะครับให้ดูเลยรอบคันแบบนี้สภาพสวยกริบนะครับปี 19 ไมล์ 86,000 โลสีแดงดำหล่อๆสภาพสวยมากนะครับรถเดิมเลยแบบนี้ใช้งานกันยาวๆนะครับปีใหม่ไมล์น้อยใครหาอยู่นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 บาทนะครับรายได้นะครับ 16,000 17,000 ขึ้นไปนะครับออกได้เลยนะครับทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านบริการนะครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะครับโทรมาที่เบอร์เป้ 0947894848 ออกได้ทุกอาชีพนะครับอนุมัติไวๆได้รถใช้ก่อนสิ้นเดือนนี้แน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับกระบะ Smart Cab คันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ